ไทโขงมื้อนี้มาพ้อ นี่คือต้นเปือยที่เบิดสภาพ ที่เบิดสภาพครับพี่น้อง ต้นเปือยที่เบิดสภาพ สักวันหนึ่งต้องเป็นแบบนี้ ก็เลยเกิดขึ้นแน่นอนครับ ย้อนฝนตกใส่ รับน้ำหนักบ่ไหว ต้นเปือยแห้ง ต้นเปือยตายครับ รับน้ำหนักบ่ไหวพี่น้อง ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับ ไทโขงนำเสนอความเสียหายครับ ของดอนป่าเปือยพี่น้อง ของดอนป่าเปือย มื้อนี้ครับ เสียหายอย่างหนักครับ เสียหายอย่างหนักพี่น้อง ย้อนหยัง ย้อนต้นเปือยเบิดสภาพ ถืก โอ้โหครับ บริเวณจุดนั่งพักของอาคันตุกะครับ ไปเบิดพี่น้องเอ้ย ไปเบิด แต่ว่ากะเสียหายบ่หลายครับ เสียหายบ่หลาย ฮาวสะพาน สะพานยังปกติครับ สะพานยังปกติ แต่ว่าเสียหายเรื่องฮาวสะพานน้อยหนึ่ง เพราะว่าต้นเปือยเบิดสภาพ ถืกน้ำฝนหนัก หนักก็เลยถล่มใส่นี่ หักใส่นี่ครับ โอ้โหครับ เห็นแล้ว ลิโตนสงสารสะพานพอสมควรครับ รับน้ำหนักพี่น้องมาซอยกัน มาซอยกันครับ มาซอยกัน นี่เบิ่งแล้วครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งสภาพแล้วครับ นี่คือความที่พี่น้องอยากเห็นอยากเบิ่งครับ ผู้ข้าก็มาแล้ว มาเห็น มาเบิ่งครับ โอ้ เสียหายไปเบิดพี่น้องเอ้ย สะพานครับ นี่คือถล่มยับ ถล่มยับพี่น้อง ถล่มยับ แต่ว่ากะเสียหายประมาณจัก 10 เปอร์เซ็นต์ครับ 10 เปอร์เซ็นต์ราวสะพาน แต่ว่าสะพานยังคือเก่า สะพานยังคือเก่าครับ หม่องที่พักอาคันตุกะ หม่องที่พักอาคันตุกะครับ โอ้โห ต้นไม้ผุ ต้นไม้ ต้นเปือยครับ ต้นเปือยเก่า ที่พักอาคันตุกะ ต้นเปือยเก่า ถืกน้ำฝน อยู่บ่ได้ น้ำหนักเพิ่ม เฮ็ดให้ต้นเปือยน้ำหนักเพิ่ม อยู่บ่ได้ ฮากถล่มครับ ฮากเบิดสภาพ เอาบ่อยู่ ผลสุดท้าย เกิดความเสียหาย โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ บาดนี้ นี่ นายช่างทศเดือดร้อนแล้ว นายช่างทศต้องได้มาเฮ็ดแล้ว นายช่างเฮา มาซอยกันเบิ่งครับ มาซอยกันเบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮาก ฮากต้นเปือยเบิดสภาพคัก จำเป็นเพิ่นต้อง ลงก็ลงมาทางนี้บาดนี้ ลงมาลงทางสะพานพี่น้องเอ้ย จะแม่นคัก มาเบิ่งซอยกันครับ มาเบิ่งซอยกัน ต้นเปือยตัวนี้ใหญ่ ใหญ่พร้อม เฮ็ดจั่งใดค่อยสิออกไปทางนอกได้ ออกบ่ได้แน่นอนครับ เอาออกไปไม่ได้แน่นอน ต้องอยู่หม่องนี้ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิออก เฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้ เอา เดือดร้อนสวายน้อย โนนสวรรค์แล้วครับ เดือดร้อนหลายผู้ละคนละบาดนี้ โอ้ เอาเกิดจนได้ คาดคะเนว่าจั่งใดก็ล้มมื้อใดมื้อหนึ่ง เอาจนได้ครับ เป็นจนได้พี่น้อง โอ้โห ค่าเสียหายครับ ความเสียหายบ่ต่ำกว่า 10,000 บาท บ่ต่ำกว่า 10,000 บาทครับ ประมาณนั้นพี่น้อง ประมาณนั้น เอา รายงานให้พี่น้องได้รับทราบด่วนจากไทโขงวันนี้ รายงานด่วนจากสะพานดอนป่าเปือย ต้นเปือยล้มทับสะพาน จุดนั่งพักของอาคันตุกะก่อนจะฮอดน้ำตก ก่อนจะฮอดหอพระร้อยเปือย ขออนุญาตรายงานเพียงแค่นี้ ไทโขงวันนี้ สวัสดีครับ